สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่ทางบูติกของ TAG Heuer นะครับ ก็ตั้งอยู่ใน Siam Paragon ชั้น M นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูนาฬิกาหลายเรือนมากๆของ TAG Heuer นะ เพราะว่าที่มันผ่านมาเนี่ยมีหลายๆคน request มานะครับ อยากเห็นผมรีวิว TAG Heuer เยอะมากๆนะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาดูซะเลยนะครับว่าในบูติกของเขาเนี่ยมีรุ่นไหนน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงตรงที่ผมจะมีรุ่นที่แบบปกติเขาจะไม่เปิดโชว์ไม่วางโชว์ให้คนทั่วไปได้ดูด้วยนะครับ วันนี้เราจะได้ดูรุ่นนั้นกันนะครับ จะเป็นอะไรยังไงเนี่ยตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ขออนุญาตอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยพาเพื่อนๆไปดูกันทุกตู้เลยนะครับ ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวผมอยากให้ดูชิ้นนี้ก่อนนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่มาประดับโชว์อยู่ในบูติกของทาง TAG Heuer นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครสังเกตดูดีๆเนี่ยจะเห็นตรงนี้นะครับนี่จะมีชื่อ artist อยู่นะครับ ก็คือคุณดี Swiss รักนั่นเองนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ คุณดี Swiss รักเนี่ยก็เป็นศิลปินชาวไทยที่เรียกว่ามีงานศิลปะแล้วก็งานที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆนะ เรื่องลายเส้นเรื่องอะไรเงี้ยก็จะมีความเป็นไทยสูงมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูโมเดลของชิ้นนี้ดีๆเนี่ยมันคือ Porsche Carrera นะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยมันจะมีความนูนเป็น 3D ขึ้นมา แล้วก็จะเห็นลายเส้นนะครับ แล้วก็ชิ้นเนี้ยเรียกว่ามีชิ้นเดียวในไทยเลยมาโชว์ที่นี่นะครับ ซึ่งจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูนะ มันจะเห็นแบบเป็นลายเส้นขาวๆอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันคืออักษรไทยนะครับ ก็คือตัวดอเด็กนะเนี่ยเพื่อนๆลองดูตามนิ้วผมนะครับ อันนี้คือดอเด็กนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยมองดีๆมันคือสระอีนะครับ ก็เป็นชื่อของคุณดีนั่นเองนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยมันจะสื่อสารถึงความโชคดี ความดี เป็นคำดีๆอยู่แล้วนะครับ ก็เรียกว่าเอามาประดับอยู่บนชิ้นงาน masterpiece ชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นการต้อนรับเราเข้าสู่ช็อปแบบค่อนข้างจะดูเก๋เลยนะครับ แล้วก็มันเข้ากับธีมช็อปด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูลักษณะของช็อปลักษณะของ mood and tone ก่อน คือธีมเขาจะมาแนวแบบ modern มากๆนะครับ ใช้แสงนีออน ใช้ไฟที่แบบมันดูมีความสว่าง แล้วก็ดูมีความแบบเหมือน industrial เล็กๆนะครับ ค่อนข้าง modern เลยอ่ะเดี๋ยวยังไงเรามาไล่ดูทีละตู้กันเลยดีกว่านะครับ มาดูที่ตู้แรกกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ของฝั่ง Aquaracer นะครับ ซึ่ง Aquaracer เนี่ยก็เรียกว่าเป็นคอลเลกชันถือว่าเป็นน้องใหม่แล้วกันนะ ซึ่งหน้าตาเขาเนี่ยก็จะมาแนว sport sport นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยสังเกตดูว่าขอบก็จะมาแนวแบบเป็น 12 เหลี่ยมนะครับ มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ โดย Aquaracer เนี่ยจริงๆก็มีให้เลือกหลายแบบนะ มีทั้งเครื่อง auto ด้วยนะครับ เครื่องควอตซ์ด้วย สาวๆเนี่ยก็สามารถมาซื้อคอลเลกชันพวกนี้นะครับ แบบเป็นไซส์เล็กๆอย่างเงี้ย ล้อมเพชรอะไรแบบนี้ใส่ได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นคอลเลกชันที่ผู้หญิงก็น่าจะชื่นชอบอะไรได้แบบไม่ยากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันอันแรกที่มาต้อนรับเรานะ อยู่ด้านล่างรูปของคุณดี Swiss รักตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของผู้ชายบ้างละ ฝั่งเมื่อกี้เนี่ยของผู้หญิงมันจะแบบไซส์เล็กๆหน่อยใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยก็จะเริ่มแบบใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีหลากหลายสีหลากหลายรูปแบบให้เลือกเลย ซึ่งตัวที่ผมน่าสนใจเนี่ยคือตัวนี้นะครับ คือผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นรุ่นแบบ GMT นะครับ แล้วก็ขอบ bezel เขาอ่ะเป็น2สีนะครับ ปีสีน้ำเงินแล้วก็สีขาว แล้วก็มันตัดกับเข็มสีเหลืองได้ดีมากนะครับ อันนี้คือเท่มากนะ ซึ่ง Aquaracer เนี่ยลักษณะของเขาก็สังเกตดูนะครับ ทุกเรือน ขอบด้านนอกมันจะแบบเป็นเหลี่ยมๆเป็นแบบลักษณะเหลี่ยมๆมุมๆนะครับค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์มากๆนี่ลองดูได้นะครับมีหลายสีด้วยอันนี้ก็เป็นแบบตระกูลไล่ gradient สีน้ำเงินสีแดงไปส่วนตัวนี้ตัวพิเศษหน่อยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ดำน้ำได้ลึกมากนะอยู่ที่ 1,000 เมตรนะครับก็เรียกว่าไม่ใช่แค่เป็นนาฬิกาแนว racing เท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือดำน้ำได้สบายๆนะครับอันนี้ตระกูล Diver นะ หันกลับมาที่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นตระกูล Formula 1นะครับ Formula 1เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเล่นกับเรื่องความสนุกนะครับแล้วก็เล่นกับเรื่องความใหญ่ความชัดเจนนะอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูนะครับว่า Formula 1เนี่ยมันจะมีความแบบโบอ่ะอย่างตัวขอบด้านนอกเนี่ยเขาก็จะแบบเป็นใหญ่ๆเลยนะครับเป็น tachymeter เหมือนกันนะแต่เป็น tachymeter ที่แบบ big size มากๆนะครับอย่างเงี้ยคือค่อนข้างจะเด่นมากๆเลยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ TAG เลยก็ว่าได้นะครับหลายคนที่มาสนใจ TAG เนี่ยผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเริ่มจาก Formula 1ก็ได้นะเพราะว่าแบบหน้าตามันดูแบบเด่นมากอะแล้วก็ตัวการอ่านค่าการใช้งานมันก็ดูง่ายดีนะครับดูแบบชัดเจนดีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอลเลคชันหนึ่งที่แบบเรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นก็ได้นะครับราคาเขาก็เบาด้วยไม่ได้แรงมากนะครับ chronograph จับเวลาอะไรแบบนี้ใครที่ชอบนาฬิกา Sport ก็ลองมาดูซีรีส์ Formula 1ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Formula 1รุ่นใหม่นะครับนี่เป็นตัว3สีแบบนี้ซึ่งอันนี้สีเหลืองนะครับเท่มากนะแล้วก็มากับสีแดงๆนะครับแล้วก็สีเขียวคือเป็นคอลเลคชัน Novelty นะครับเพิ่งเปิดตัวเลยนี่เท่มากๆเลยอันนี้ตัว Formula 1นะครับ ส่วนตู้ต่อไปอันนี้คือหนึ่งในเรียกว่าตัวคลาสสิกตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับก็คือตัว Link นะครับคือ TAG Link เนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีอยู่นะคือมันเป็นนาฬิกาที่ยุคก่อนเนี่ยเรียกว่าใครไม่มี TAG Heuer Link นี่คือแบบเชยเลยนะครับเพราะว่าหน้าตาเขาอ่ะมีความ unique มากๆนะครับแล้วก็โดดเด่นมีเอกลักษณ์มากๆแล้วก็สังเกตดูอย่างหนึ่งนะครับตัวสายของเขาอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าสายก้างปลานะครับหลายๆคนจะชอบเรียกกันนะเพราะว่าลักษณะเขาอ่ะมันจะเหมือนก้างปลาไขว้กันไปมาแบบเป็นทรงแหลมๆนะครับซึ่งก็โอ้โหดูดีมากๆนะครับแล้วก็ทำให้แบบหน้าตานาฬิกามันดู unique ไม่เหมือนใครจริงๆซึ่งปัจจุบันเนี่ย Link เนี่ยมันมาอยู่ในคอลเลกชันใหม่แล้วนะครับโดยที่หน้าตาเขามันก็จะดู modern ขึ้นนะแล้วก็ตัวสายอ่ะมันดูแบบทันสมัยขึ้นด้วยนะคือถ้าเกิดเราไปเทียบกับ Link สมัยก่อนเนี่ยสายมันจะแบบไม่เหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้มันจะดูแบบเหลี่ยมมุมชัดเจนขึ้นแล้วก็ดูเรียบร้อยขึ้นใส่ใช้งานได้ดีขึ้นเยอะนะครับอันนี้ก็ตระกูล Link นะครับหลายๆคนน่าจะคุ้นๆกันนะตอนนี้ก็หน้าตาเปลี่ยนไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับราคาก็โอเคอะราคาจับต้องได้เลยนะครับประมาณแสนกว่าบาทหรือว่าหลักหมื่นก็มีนะครับอันนี้ก็ตระกูล Link นะส่วนตัวนี้ตัวนี้พิเศษมากนะครับคือตัว tourbillon นะครับนี่หลายๆคนอยากเห็นตัวนี้นะเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับก็คือ TAG Heuer เนี่ยมีนาฬิกาที่เป็นระบบ tourbillon ด้วยนะครับอยู่บน Carrera นะแล้วก็ราคาเนี่ยให้ดูนี่ครับประมาณ 900,000 กว่าบาทนะครับก็มีกลไก tourbillon โชว์เด่นเลยแล้วก็ผสมผสานเหมือนเนียนเป็นหน้าปัดอันนึงของตัวกลไก caliber จับเวลาได้เลยนะครับก็เท่มากๆเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูหนึ่งในตู้ไฮไลท์กันดีกว่านะครับ ตู้นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตู้ของ TAG Heuer Carrera นะครับ ซึ่งปีนี้ต้องบอกว่า TAG Heuer เนี่ยเน้นการทำตลาดตัว Carrera เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะครับ มันจะมีโฆษณาอันนึงนะครับที่เห็นไรอันกอสลิงอ่ะคือแบบมาเล่นโฆษณา ซึ่งแบบอย่างเจ๋งเลยนะครับ คือใครยังไม่ดูโฆษณาเนี่ยไปดูด่วนนะ เพราะว่าไอเดียเขาดีมากนะครับ คือเหมือนแบบเป็นการซ้อนการถ่ายทำซ้อนการถ่ายทำไปเรื่อยๆอ่ะผมว่าแบบโหสุดยอดมากไอเดียดีมากนะครับ ซึ่งเรือนที่ทาง Ryan Gosling เขาใส่เนี่ยมันก็คือเรือนนี้นะครับ เป็นเรือนที่แบบเป็น Carrera สไตล์แบบ glass box นะครับ ความหมายก็คือสังเกตดูนะครับว่าปกติแล้วเนี่ย Carrera ยุคใหม่อ่ะหน้าตามันจะมาแบบ modern มากๆนะครับ กระจกมันจะเรียบๆนะ คือแบบมันจะดูไม่ได้นูนมาก แล้วก็ทรงเขาอะเหลี่ยมมุมมันจะแบบชัดเจนมันจะคมมากนะครับ ซึ่ง Carrera เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะ ตรงที่เคสของเขาอะมันเหมือนจะแบบดูมีความกลางๆ ขา lug ดูแหลมๆยื่นๆใช่ไหมครับ แต่ว่า end link เขาทำมาดีมากนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาใส่ใช้งานจริงเรื่อง fitting อ่ะตัว Carrera จะเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ fitting ได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยตัว glass box อ่ะมันเป็นตัวที่กระจกของเขาอ่ะมันจะนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูแบบเหมือนเป็นทรง box shape ที่มีมิติความนูนความโค้งสูงมากๆนะครับ ซึ่งมันทำให้นาฬิกาเนี่ยเปลี่ยน character ไปเยอะมากๆพอสมควรเลย โดยที่ตัว Carrera เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวที่ประวัติยาวนานมากนะ คือมันมีมาตั้งแต่ปี 1963 แล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทาง TAG Heuer เองก็มีการทำ Carrera มาเพื่อแบบเป็นการสื่อสารถึงความโรแมนติกของการขับรถนะครับ แล้วก็รวมไปถึงความอันตรายในการแข่งรถในการแบบแข่งจริงในสนามด้วย ก็เลยเป็นที่มาของ Heuer Carrera นะครับ ซึ่งหน้าตาก็ดีมากนะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Carrera รุ่นแบบเล็กๆละ ตอนนี้นาฬิกาอยู่ในมือผมแล้วนะครับเพื่อนๆ สังเกตดูอย่างหนึ่งนะครับว่าทรงเคสเขาอะแบบคือจริง ๆ มันดูเหมือนจะยาวใช่ไหมครับ แต่ว่าจริง ๆ แบบมันใส่ง่ายมากนะ เพราะว่ามันมีความเอียงลงมาด้านล่างแบบเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูขา lug เขานะครับ แทงลงมาช่วยเหลือเรามากๆเลย แล้วก็เรื่องคุณภาพความคมความเนี้ยบอันนี้คือสุดยอดมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลักษณะของกระจกเขานี่คือแบบมันเจ๋งมากอะ่ะ คือมันเหมือนแบบตัว tachymeter ด้านในมันก็มีความโค้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามองอ่ะมันจะเหมือนแบบมีมิติซ้อนมิตินะครับ คือลักษณะทรงมันดูนูนดูอ้วนๆแบบสวยมากเลยครับ อยู่บนข้อออกมาประมาณนี้นะครับ โอ้โห ข้อมือผมแบบจริง ๆ ไม่ได้ใหญ่มากอะแต่ว่าใส่ได้สบายเลยนะครับ คือเรือนเนี้ยไซส์มันแบบ 39 มิลอ่ะ มันเป็นไซส์ที่แบบใส่ง่ายอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็มันดูเข้ากับหน้าตาสไตล์ chronograph แบบ reverse panda แบบนี้ด้วยนะครับ ก็ไม่ผิดหวังจริงนะ ตัวนี้ใครที่กำลังเล็งๆอยู่ผมว่าลองมาดูกันได้เลยนะครับ ตัวนี้สวยมาก อันนี้ก็เป็นตัว Carrera ตัวที่กำลังแบบทำตลาดกันอยู่เลยนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในเรือนที่ผมเล็งไว้อยู่ด้วยนะ ตู้ต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะสนใจมากๆนะครับซึ่งวันที่ผมแบบมาถ่ายรีวิวเนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนฝากผมมาแบบตั้งใจต้องมาดูซีรีส์นี้ให้ได้นะครับก็คือตระกูลโมนาโคนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวยังไงผมอาจจะขอหยิบออกมาดูนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเร็วๆก่อนว่าที่ตู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะอันนี้ก็จะเป็นโมนาโครุ่นปกตินะครับเดี๋ยวขอหยิบออกมาเลยได้ไหมฮะ นะครับเดี๋ยวผมขอค้างตู้ไว้นิดนึงดีกว่านะครับจะได้แบบสะท้อนไม่สะท้อนกระจกขอไล่ดูก่อนนี่นะครับอันนี้คือตัวโมนาโคที่แบบเป็นตัว original เลยนะครับก็คือเป็นรุ่นที่แบบสตีฟแม็กควีนเขาใส่ในหนังเรื่องเลอมังนะครับก็เป็นหนังที่ทำให้เรือนนี้มันมีความโด่งดังมากๆนะโดยที่จริงๆเนี่ยปีที่เขาเปิดตัวมานะครับปี 1969 เนี่ยเขาเปิดตัวมาหลายเรือนนะครับคือแบบไม่ได้เปิดตัวแค่โมนาโคนะตอนนั้นเนี่ยมีคาเรล่าด้วยนะครับมีออกทาเวียด้วยแต่ว่านะครับจะบอกว่าตัวที่แบบมันดังมากๆเลยคือโมนาโคนี่แหละคือตอนนั้นคือแบบดังแบบฉุดไม่อยู่เลยนะครับและยิ่งไปโผล่ในหนังมานะโอ้โหยิ่งตะลุมบอลกันซื้อนะครับคนแย่งกันแบบโอ้โหสุดยอดมากนะซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมีโมนาโคให้ดูหลากหลายรุ่นเลยอย่างอันนี้ก็เป็นตระกูล Skeleton นะครับนี่หน้าตา Skeleton ประมาณแบบนี้โดยที่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขอหยิบตัวนี้มาดูหน่อยได้ไหมฮะเดี๋ยวขอจับหน่อย ซึ่งจริงๆอ่ะผมอ่ะเคยลองโมนาโคมาละนะครับทีแรกอ่ะเวลาเราดูโมนาโคนะอยากให้ดูจุดหนึ่งเลยก็คือปกติแล้วอ่ะหน้าตามันดูเหมือนจะใหญ่ใช่ไหมครับคือนาฬิกาทรงเหลี่ยมอ่ะมันจะหลอกตาเรานิดนึงอยู่ละมันจะดูเหมือนแบบเป็นนาฬิกาที่แบบ ต้องคนข้อมือใหญ่มากๆหรือเปล่าถึงจะใส่ได้นะครับแต่ว่าโมนาโคเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะคือมันเป็นเรือนที่ไซส์มัน39มิลเท่านั้นนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตัว lug to lug เขาอ่ะมันไม่ได้กางมากนะครับอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูด้านข้าง lug to lug เขาจะยื่นมานิดเดียวดังนั้นเวลาอยู่บนข้อเนี่ยมันจะรู้สึกแบบโอเคอ่ะคือมันจะโอเคกว่านาฬิกาเหลี่ยมๆทั่วไปที่เราเคยเจอมากๆเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอทาบข้อมือผมให้หน่อยได้ไหมฮะประมาณนี้นะครับคือถ้าเกิดมองจากด้านบนจะเห็นว่าผมก็ยังใส่ได้นะคือทีแรกผมกลัวนะว่าแบบเอ้ยมันจะใหญ่เกินไปไหมนะครับ39มิลนะครับทรงเหลี่ยมๆแบบนี้แต่อันเนี้ยเพื่อนลองดูคือแบบโหใส่แล้ว iconic มากๆนะครับแล้วก็สีนี้เนี่ยคือสีหนึ่งที่แบบฮิตตลอดกาลนะครับคือถ้าเกิดพูดถึง TAG Heuer เนี่ยผมว่านี่คือเรือนที่เป็นเรือนแบบเรียกว่าเป็นเรือนภาพจำอะว่าแบบจะเล่น TAG ก็ต้องแบบมีโมนาโคเรือนหนึ่งอะนะครับโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีไปอยู่กับในหนังหลายเรื่องด้วยนะไม่ใช่แค่ตัวเลอมองนะครับผมว่าหลายๆคนดู Breaking Bad มาจะพอจำกันได้นะครับว่าใครเป็นคนใส่เรือนนี้นะครับก็มี story มีเรื่องราวของ TAG Heuer Monaco อยู่ในซีรีส์ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็สวยงามมากนะครับโมนาโคใส่ได้นะอันนี้ข้อมือเล็กใส่ได้ยืนยันเลยครับขอบคุณมากนะครับอันนี้ฝากเก็บหน่อยโซนต่อไปเนี่ยอันนี้ก็คือโซนที่เรียกว่า TAG Heuer Connect นะครับคือหลายๆคนยังไม่รู้นะว่า TAG Heuer เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีทำ Smart Watch ด้วยนะครับซึ่ง Smart Watch ของเขาเนี่ยมันจะมี2ไซส์นะก็คือ45มิลกับ42มิลซึ่งหน้าตาเขาเนี่ยเอาจริงๆนะก็คือแบบมันก็คือ TAG อะนะครับคุณภาพอะไรทุกอย่างมันก็ยังเป็น TAG Heuer อยู่แต่ว่ามันก็คือ Smart Watch ดีๆอันหนึงเลยนี่แหละนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับก็คือเขาบอกว่ามันเป็น TAG Heuer ที่สามารถเปลี่ยนรุ่นได้นะครับหมายความว่าเราสามารถใช้หน้าปัดของรุ่นต่างๆได้อย่างเงี้ยนะครับคืออยากจะแบบหน้าปัดคลาสสิกอะก็มาเป็นแบบนี้นะครับเป็น TAG Heuer Connect นะครับอยากจะเปลี่ยนไปแนวแบบ sport sport หน่อยสีแดงๆหน่อยหรือว่าสีแบบเนี้ยเป็นแนวแนวขาวๆหน่อยก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้นะครับคือเหมือนกับว่า เราซื้อนาฬิกาเรือนเดียวอะแต่ว่าแบบได้กลิ่นอายของ TAG Heuer หลายแบบเลยอย่างเงี้ยหน้าปัด Porsche อย่างเงี้ยก็มีนะครับก็ถือว่าแบบเจ๋งมากนะแล้วก็ไซส์อ่ะจริงๆดีกว่าที่คิดเยอะมากนะครับมันมีไซส์เล็กด้วยคือขนาดมันแบบใส่ได้แบบสบายเลยอ่ะใส่สบายกว่าสมาร์ท Watch หลายๆเรือนในตลาดอีกนะครับอย่างเนี้ยโหเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะตัวเรือนสีเงินดูดีจริงๆนะครับประมาณนี้นะครับของบูธ TAG Heuer Connect มาถึงตู้นี้กันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตู้ที่เป็นตระกูล Carrera นะครับโดยที่ก็จะเป็น Carrera ที่แบบเริ่มมีหน้าสีๆละอย่างอันนี้หน้าชมพูโหสวยมากนะครับนี่หน้าชมพูอันนี้หน้าแบบเขียวๆนะครับเท่มากๆเลยแล้วก็ไฮไลท์จริงๆของตู้นี้เนี่ยมันคือเรือนนี้เลยนะครับเพื่อนๆมันคือ TAG Heuer Carrera Porsche นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่แบบทำออกมาโดยการใช้คอนเซปต์จาก Porsche 911น่ะเอามาใส่บนนาฬิกานะครับซึ่งคอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็คือจะมาจากการที่ตัว Porsche 911 นะครับเขาสามารถทำความเร็ว0ถึง100เนี่ยได้ในเวลา 9.1 วินาทีนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยนำเอาเวลาตรงนี้มาทำอยู่บนขอบ bezel ด้านนอกเป็นระบบจับเวลานะครับซึ่งมันจะเจ๋งมากนะครับเดี๋ยวยังไงเอามาให้ดูนะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบมาให้ลองหน่อยได้ไหมครับ คือตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่ผมแบบเห็นครั้งแรกแล้วนะโหผมแบบอยากได้มากคือผมโพสต์ลง IG ด้วยว่าผมน่าจะโดนตัวนี้นะหลายๆคนน่าจะทันเห็นกันนะครับแต่ว่าไซส์ของเขาอ่ะมันอาจจะแบบใหญ่ไปนิดนึงนะมัน42มิลแต่ผมเชื่อว่าจริงๆผมน่าจะใส่ได้นะเดี๋ยวขอทาบข้อมือให้หน่อยได้ไหมฮะ ว่าแบบผมมีลุ้นไหมนี่ผมยังไม่เคยลองเลยนะครับเคยดูแต่ผ่านตู้พอได้นะเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะลองดูแบบระยะแบบปกไกลๆหน่อย ผมว่าผมมีลุ้นเลยแหละนะครับแล้วก็ตัวนี้มันพิเศษมากตรงเรื่องคู่สีเขาอะคือคู่สีมันเป็นแบบสีขาวๆเงินๆนำนะครับแล้วก็มีสีดำสีแดงมาแจมนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าคู่สีนี้ใครที่เป็นแฟนช่องผมมาจะรู้ว่าผมแพ้ทางคู่สีนี้มากนะอันนี้แบบสวยมากจริงๆนะครับแล้วก็ลักษณะตัวขอบเนี่ยมันจะเหมือนตัวขอบ bezel ของตัว Carrera Glass Box นะครับที่แบบมันจะมีความนูนนะอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองมองด้านข้างจะเห็นว่าแบบมิติมันยกขึ้นมาเท่มากๆเลยนะครับมีโลโก้911ตรงสายด้วยนะครับสาย Porsche นี่คือแบบเห็นเรือนนี้ยังไงก็ต้องมีนะครับคือถ้าเกิดใครขับ Porsche อยู่แล้วด้วยเนี่ยอันนี้เหมาะเลยแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราแบบถ้าเกิดไม่พลิกมาดูด้านหลังเราจะไม่รู้เลยนะครับก็คือเรือนนี้มันเป็น double glass box ด้วยนะครับความหมายก็คือด้านหน้าเนี่ยมันเป็นทรง glass box โดมๆขึ้นมาอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ด้านหลังเนี่ยมันก็โดมเหมือนกันนะคือแบบมันเจ๋งมากอ่ะมันโดมทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนี่ เครื่องสวยมากนะครับก็ดีไซน์เนี่ยมาจากพวงมาลัย Porsche ด้วยนะครับใครที่ขับ Porsche อยู่ก็จะคุ้นๆกันนะว่าหน้าตาเนี่ยมันจะมาแนวนี้เลยส่วนฟังก์ชันของเรือนนี้นะครับผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะก็คือเพื่อนๆลองดูสเกลด้านนอกของเขานะครับมันจะเป็นสเกลที่ไล่มานะครับโดยที่ตัวเลขอ่ะมันจะวางตำแหน่งที่แบบไม่ค่อยคุ้นเลยนะครับเนี่ยคือมันจะมาแบบเป็นเลข 1 2 3 4 5 จนถึงเลข 9 ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมาไล่แบบ 10 ไปถึง 15 ซึ่ง 15 เนี่ยมันจะเยื้องๆตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะทำไมมันเยื้องกันทำไมไม่ตรงนะครับที่มาที่ไปเนี่ยมันมาจากการที่เรือนนี้มันจะแบบเป็นการจับเวลา3 step นะครับก็คือ step แรกเนี่ยตั้งแต่ วินาทีที่0เนี่ยจนถึงวินาทีที่ 9.1 จะเป็นการกระดิกเข็มแบบ1ส่วน4วินาทีนะครับผมลองจับเวลาให้ดูเลยนะมันจะแบบวิ่งเร็วมากเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะเข็มวิมันจะแบบไปอย่างเร็วเลยอ่ะมันจะเป็นการจับเวลา 9 วิโดยที่ใช้พื้นที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับพอมันถึงจุดที่ 9 วินาทีกว่าเนี่ยมันจะเป็นแบบระดับ1ส่วน2วิละนะครับจนกว่าจะถึง 15 วินาทีตรงนี้พอมันมาถึง 15 วิปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการจับเวลาที่เข็มมันจะกระดิกแบบทีละ 1 วินาทีตามปกติแล้วนะครับเหมือนเป็นอัตราเร่งของ Porsche อะที่แบบช่วงแรกเนี่ยมันจะแบบถ่างตัวสเกลให้มันใหญ่ๆอ่ะโดยที่จริงๆอ่ะมันใช้พื้นที่ไปประมาณเกือบๆ20 วิของนาฬิกาปกติเลยนะแต่อันเนี้ยมันจะใช้เวลารวมๆตรงเนี้ยก็คือเดินแค่ 9 วิเท่านั้นนะครับแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้เป็น 15 แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะวิ่งตามปกติ ซึ่งอันนี้แบบโอ้โหเจ๋งมากนะครับใครที่เป็นสาวก 911 อยู่แล้วด้วยเนี่ยโหยิ่งอินแน่นอนนะอันนี้ story มาเต็มสุดๆนะครับแล้วก็เรื่องของสีสันเรื่องของ detail ต้องบอกว่าเกี่ยวกับ Porsche ทั้งหมดนะครับเรื่องของสีขาวสีเงินตัวนี้ก็เป็นสี Carrera White นะครับเป็นสีเดียวกับตัว Porsche เลยแล้วก็ตัวหน้าปัด sub-dial ทั้งหลายเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีการเล่นแบบเป็น tint สีแดงๆมาด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการสื่อสารถึงพวกรอบเครื่องยนต์น่ะที่แบบ 5,000 รอบ 6,000 รอบแถวๆนี้นะครับเวลาใครเหยียบคันเร่งสูงๆก็จะเห็นว่ามันจะแบบช่วงปลายๆมันจะมีสีแดง mark ไว้อันนี้ก็เป็นการล้อธีมตรงนั้นด้วยผมว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่สาวก Porsche เนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่กับหนึ่งในไฮไลท์ของวันนี้กันแล้วนะครับนั่นก็คือ TAG Heuer Monaco Night Driver นะครับโดยที่เรือนี้เนี่ยเป็น Monaco ที่เป็นสีพิเศษนะครับก็คือเป็นสีดำนะแล้วก็ตัวเรือเนี่ยเป็นไทเทเนียมเกรด 5 นะครับโดยที่ความเป็นไทเทเนียมเนี่ยแน่นอนว่านาฬิกาก็จะมีความเบาลงประมาณหนึ่งนะซึ่งจุดเด่นเลยของเรือนี้นะครับก็คือเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นนาฬิกาที่หน้าตาเนี่ยมันดูมีความ monochrome นะครับความหมายก็คือเดิมทีเนี่ย TAG Heuer Monaco มันจะมีความแบบเป็นคู่สีแบบมีสีสันหน่อยนะครับเป็นสีน้ำเงินเป็นสีขาวแบบนี้นะครับปนๆกันไปนะแต่ตัวเนี้ยสังเกตดูว่าทุกอย่างเนี่ยจะมาโทนเทาหมดเลยแต่ว่าเป็นความเทาที่มันเป็นคอนเซปต์ Night Driver นะครับหมายความว่ามันไม่ใช่แค่มืดอย่างเดียวนะครับบทที่มันจะสว่างเนี่ยมันก็สว่างได้นะอันนี้เป็นไฟฉาย UV นะมายิงให้ดูนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าจุดที่มันเป็น lume อ่ะมันมีเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้เพื่อนๆลองดูนะตรง sub-dial ด้านขวาด้านซ้ายนี่ก็เป็น lume หมดเลยนะครับแล้วก็สังเกตดูตัวแผ่น plate สี่เหลี่ยมด้านนอกตัวหน้าปัดวงกลมอ่ะมันก็จะเป็น lume ที่เรืองแสงขึ้นมาได้ดีมากๆนะครับดังนั้นเรือนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นคอนเซปต์การขับรถกลางคืนน่ะที่แบบเราสามารถจับเวลาตอนกลางคืนได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันก็จะมี lume ที่แบบสว่างมากๆขึ้นมาทำให้มันก็เป็น Monaco ที่แบบมีความพิเศษมากกว่ารุ่นทั่วไปมากๆนะครับก็คือนี่แหละใช้ทั้งกลางวันก็ได้นะครับกลางวันก็ดูดีนะเพราะว่าหน้าตามันไม่ได้มามืดมากอยู่แล้วส่วนกลางคืนก็อย่างที่เห็นนะครับว่า lume เนี่ยมาเรืองแสงจัดเต็มอลังการสวยงามมากๆนะครับซึ่งดีไซน์แบบนี้มันมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งด้วยนะตรงที่ ความที่มันเป็นสีดำล้วนอ่ะมันจะทำให้ fitting บนข้อมือการใส่ใช้งานมันดีขึ้นด้วยนะ คือเดิมทีอ่ะเวลาตัวเรือนมันเป็นสีเงินเงิน stainless steel ใช่ไหมครับ เวลาเราใส่ปั๊บเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความเป็นกรอบนะครับ ความใหญ่หรือว่าความเป็นการตีกรอบสี่เหลี่ยมที่แบบมันจะเด่นขึ้นมาหน่อย แต่พอมันเป็นสีดำล้วนแล้วปั๊บเนี่ยความใหญ่มันจะลนหลอกตานิดนึงนะครับ คือเราจะรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ใหญ่มากละ แล้วก็ด้วยความที่แบบสายสีดำอ่ะมันก็แบบเชื่อมต่อกับตัวเรือนได้ดีมากๆนะครับ ดังนั้นเวลาผมมองภาพรวมนะ ผมก็จะไม่รู้สึกว่านาฬิกามันแบบใหญ่มากเหมือนกับรุ่นปกติอ่ะ อันนี้จะแอบรู้สึกแบบเล็กกว่าปกติด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากๆของตระกูลแบบ all black แบบนี้นะ โดยที่ความเป็นไทเทเนียมเนี่ยก็ทำให้เรือนนี้เบาลงเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองดูฝาหลังนะ โอ้โห เนี่ยลองดูนะ คือตัวโรเตอร์เนี่ยเขาก็จะมาในธีมแบบล้อรถยนต์นะครับ คือแบบเหมือนล้อแม็กอะเท่มากๆนะ แล้วก็มีการเน้นไฮไลท์สีฟ้าๆนะครับ เป็นเครื่อง Caliber Heuer 02 นะครับ แล้วก็สังเกตดูด้านบนจะมี column wheel สีฟ้าๆด้วย ซึ่งแบบโหเท่มากนะครับ ซึ่ง column wheel เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้การจับเวลามันทำได้นุ่มนวลมากๆนะ คือนาฬิกาที่แบบมี column wheel อยู่เนี่ย เวลาเรากดจับเวลาเนี่ย แต่ละคลิกอ่ะมันจะแบบนุ่มอ่ะนะครับ คลิกแล้วแบบมัน feeling มันดีมากนะครับ มีความแกรกเบาๆนะครับ แล้วก็กดอีกทีนึงก็หยุดนะครับ feeling มันจะแบบนุ่มนวลมากๆเลย แล้วเราก็สามารถกด reset ได้ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเรือนนี้ขึ้นข้อแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้นะครับเวอร์ชันอยู่บนข้อมือผมนะครับ ข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะ ก็เป็นข้อมือที่แบบจริง ๆ ถือว่าเล็กนะครับ แต่เพื่อนๆลองดูนะ ด้วยความที่แบบมันเป็นนาฬิกาดำอ่ะพอมันอยู่บนข้อมือนะ เราจะไม่ได้เห็นมิติความกลางความยื่นมากๆนะครับ คือถ้าเกิดมองมันผ่านนะ เพื่อนๆจะรู้สึกว่าเหมือนกับตัวสายกับตัว lug อ่ะมันแบบเสมือนกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เวลาผมใส่อ่ะผมจะไม่ค่อยรู้สึกถึงแบบการเป็นนาฬิกาที่มี lug เลยนะครับ มันดูเนียนมากเลยอ่ะ แล้วก็การเป็นสี all black เนี่ยมันก็แบบได้กลิ่นอายความเข้มความแบบดูดุดุความลุยนะครับ แล้วก็ใครที่แบบชอบ lume นะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะ ถ้าเกิดเข้าที่มืดเนี่ยคือยังไงก็เรือนเนี้ยเรืองแสงขึ้นมา เรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของนาฬิกา chronograph อยู่แล้วนะครับ ซึ่งปกติต้องบอกว่านาฬิกา chronograph เนี่ยมันไม่ค่อยมีเรือนที่แบบเน้นทำ lume กันเยอะนะครับ เพราะว่าปกตินาฬิกา chronograph จะเป็นนาฬิกาเน้นใช้กลางวันนะเขาถึงเรียกแบบเป็นนาฬิกาแข่งรถอะนะครับ เพราะว่าปกติเขาก็แข่งกลางวันกันใช่ไหมครับ แต่เรือนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็น night driver นะครับ เป็นการขับรถกลางคืน ดังนั้นเนี่ยคอนเซ็ปต์ทุกอย่างมันก็เลยมาแบบ all black นะครับ มีความเรืองแสง มี lume จับเวลากลางคืนได้เต็มที่เลยนะครับ อันนี้คือเป็นคอนเซ็ปต์ที่แบบเจ๋งมากๆนะครับ โดยที่เรือนนี้เนี่ยก็จะเป็น limited edition นะครับ ผลิตออกมา 600 เรือนทั่วโลกนะ ซึ่งแน่นอนนะครับ เข้าไทยมาไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วนะครับ โดยที่ปกติแล้วเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะว่า TAG Heuer เนี่ยเวลามีรุ่นโมนาโคเป็นแบบตัว limited ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเรียกว่าต้องแย่งชิงกันเอาเรื่องนะครับ คือแบบไม่ได้ว่าจะเดินเข้ามาหาซื้อง่ายๆ มีของเต็มตู้อะไรแบบนี้นะ มันไม่มีทางเกิดขึ้นเลยนะครับ ใครที่อยากได้เนี่ยเรียกว่าอาจจะต้องแบบเข้ามาสอบถามทางร้านอ่ะแล้วก็ลองมาสั่งจองนะครับ มาลงชื่อลงคิวกันไว้ ซึ่งสีแบบนี้ปกติต้องบอกว่าไม่ได้เจอง่ายๆเลยนะบน TAG Heuer Monaco นะครับ คือเอาจริง TAG Heuer ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำแบบ all black แบบนี้มาเยอะมากอยู่แล้วอ่ะ อันเนี้ยก็คือแบบพิเศษมากๆเลย ใครที่เป็นแฟนโมนาโคอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่มันควรจะมีอยู่ในกลุ่มของท่านนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเก็บสะสมโมนาโคอยู่แล้วนะหรือถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยมีโมนาโคนะครับแล้วรู้สึกว่าโมนาโคปกติเนี่ยมันอาจจะดูแบบมีความแบบ กลัวมันจะใหญ่เกินไปดูมันจะแบบไม่ได้ใส่ง่ายมากผมว่าตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับเพราะว่าด้วยความแบบเป็นไทเทเนียมด้วยอ่ะมันก็จะเบาๆด้วยนะครับแล้วก็อย่างเงี้ยลองดูนะสีแบบสีดำสวยมากนะครับคือแบบเข้มดูดุดูแบบเท่สุดๆนะครับยังไงก็ลองมาติดต่อสอบถามที่ทางบูติกของ TAG Heuer ได้นะครับรุ่นนี้แบบเป็นรุ่นพิเศษจริงๆที่ปกติก็จะไม่ได้วางโชว์กันแบบให้เห็นกันบ่อยเท่าไหร่นะครับอันนี้รีบมาจองกันได้เลยได้ข่าวว่าเข้าไทยมาน้อยด้วยนะครับ มาดูอีกรุ่นหนึ่งกันดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยคือ TAG Heuer Monza Flyback Chronometer นะครับก็เป็นนาฬิกาจับเวลาในตำนานอีกเรือนหนึ่งจาก TAG Heuer เลยนะครับโดยที่หลายๆคนเนี่ยที่ติดตาม TAG มาอาจจะไม่ได้คุ้นรุ่น Monza มากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟน TAG นะเราก็จะคุ้นๆว่าตัวแบบ top ตัวแบบเด่นๆของ TAG Heuer เนี่ยก็จะเป็น Octavia นะครับเป็น Carrera เป็น Formula 1 ก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็น Monaco นะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ได้ยินกันบ่อยมากนะอย่าง Aquaracer ก็ใช่นะครับแต่ว่า Monza เนี่ยเรียกว่าเป็นซีรีส์หนึ่งที่นานๆจะออกมาทีนะคือแบบไม่ได้มีขายบ่อยนะครับเพราะว่าที่มาที่ไปของเขาเนี่ยก็เรียกว่าออกตามหลังตระกูลพวก Monaco พวก Carrera มาอยู่พักหนึ่งนะครับเขาเปิดตัวตั้งแต่ปี 1976 นะซึ่งเป็นการเปิดตัวที่ต้องเรียกว่าทำขึ้นมาเพื่อฉลองการชนะของนิกิ ลาด้านะครับเขาเป็นนักขับรถฟอร์มูล่าวันในตำนานนะครับก็เป็นคนที่แบบเรียกว่าโด่งดังมากๆอ่ะแล้วก็เคยมีหนังของเขาด้วยนะครับเรื่อง Rush นะครับโดยที่พอนิกิ ลาด้าเนี่ยเขาชนะรางวัลนะครับทาง TAG Heuer เนี่ยก็มีการออกนาฬิการุ่นใหม่เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของเขาอ่ะในปีต่อมานะก็คือปี 1976 อย่างที่บอกไป โดยที่ลักษณะของตัว Monza เนี่ยจะเป็นนาฬิกาสไตล์แบบค่อนข้างจะดูดุดันนะแล้วก็หน้าตาจะมาแนว Sport มากๆนะครับทรงเคสเขาก็จะแบบค่อนข้างมีความเป็นเอกลักษณ์มากอย่างเงี้ยคือมันจะดูแบบมีความเหลี่ยมๆนิดนึงแล้วก็ตัวทรงจะมาแบบอ้วนๆนิดหน่อยนะครับผสมผสานกันดีโดยที่รุ่นนี้เนี่ยด้วยความที่แบบเป็นรุ่นพิเศษนะครับเขาก็จะมีการใช้ตัววัสดุเนี่ยเป็นคาร์บอนนะครับโดยที่ตัวลายคาร์บอนเนี่ยอยากให้ดูมากๆเลยนะคือลายคาร์บอนสวยมากนะครับปกติลายคาร์บอนน่ะมันจะเห็นเป็น layer ที่แบบมันมี pattern หน่อยนะแต่อันเนี้ยสังเกตดูว่าคาร์บอนจะโหเลื้อยไปมานะครับมี pattern ที่แบบมัน random มากๆแล้วก็สังเกตดูว่าตัวขอบด้านนอกเนี่ยตรงที่แบบมันเป็นการจับเวลานะครับมันจะมีทั้ง tachymeter นะครับแล้วก็มี pulsometer นะครับโดยที่ tachymeter เนี่ยก็สามารถใช้จับเวลาได้นะครับแล้วก็สามารถใช้ดูความเร็วรถยนต์ก็ได้นะครับสมมติว่าเรารู้ว่าจากจุด A ไปจุด B เนี่ยมันเป็นระยะทางประมาณ1กิโลหรือ1ไมล์นะครับเราก็สามารถกดจับได้เลยนะครับว่าตอนนั้นรถมันวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับหรือจะเป็น pulsometer เนี่ยก็เอาไว้วัดชีพจรนะคือที่มาที่ไปของ pulsometer เนี่ยสมัยก่อนนะครับคือแบบมันจะมีการรบกันเยอะใช่ไหมครับบางนาฬิกาบางเรือนนะเขาก็จะมีการใส่ตัวนี้เพื่อที่แบบพวกแพทย์ทหารนะครับเวลาเขาไปออกรบกันนะเอาไว้แบบดูว่าชีพจรของเพื่อนเขาแบบยังเร็วอยู่ไหมยังโอเคอยู่ไหม ก็เป็นตัวนับชีพจรได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีความรู้ประมาณหนึ่งนะ ถึงจะแบบใช้ตัวขอบเนี่ยในการช่วยได้นะครับ ไม่ได้แบบเป็นขอบเหมือนสมาร์ท Watch ทั่วไปที่แบบวัดได้เลยอะไรแบบนั้นนะ มันเหมือนเป็นแค่สเกลเอาไว้อ้างอิงเท่านั้นว่าถ้าเกิดหัวใจบีบเท่านี้มันจะเป็นชีพจรเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยก็เรียกว่าหน้าตาเขาจะมาแนวอวกาศมากๆอ่ะ ซึ่งมันเป็น DNA อย่างหนึ่งของ TAG Heuer อยู่แล้วนะครับ ที่แบบออกนาฬิกาสไตล์แบบล้ำสมัยดู modern ดูทันสมัยมากๆออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็หน้าตาด้านในเป็น skeleton ด้วยนะครับ เห็นด้านในชัดเจนมากเลย แล้วก็ฝาหลังนะครับโรเตอร์จะมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สังเกตดู column wheel ด้านบนเป็นสีแดงแรงฤทธิ์มากๆนะครับ เท่มากนะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอมี column wheel ปั๊บเนี่ยสามารถกดจับเวลาได้ smooth มากๆเลยนะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยมันเป็น flyback chronograph ด้วยนะครับ ก็คำว่า flyback ก็คืออย่างนี้ เวลาเรากดจับเวลาใช่ไหมครับ ขวาบนปั๊บนะครับ พอเรากดปั๊บโหอันนี้ smooth มากนะครับ column wheel นี่แบบทำให้การกดแต่ละครั้งนี่คือนิ่มนวลมากๆนะ พอเวลามันเดินผ่านไปแบบนี้นะครับ สมมติว่าเราอยากจะจับเวลาต่อเลยนะครับ สมมติตอนนี้เรารู้แล้วว่าอ่ะ lap แรกเนี่ยมันประมาณนี้ เราอยากกลับมาจับที่ตำแหน่งใหม่เลยนะครับ เราสามารถกดปุ่มขวาล่างได้เลยทันทีหนึ่งทีแบบนี้ พอกดปั๊บนะครับปุ๊บตัวเข็มเนี่ยมันจะวิ่งกลับไปที่จุดแรกแล้วก็เริ่มจับเวลาต่อได้เลย ซึ่งอันเนี้ยมันมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการใช้งานในกิจกรรมที่แบบต้องการความไวในการจับเวลานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดนาฬิกาทั่วไปที่แบบเป็น chronograph ไม่มีฟังก์ชันนี้เนี่ยเราจะต้องกดขวาบนหนึ่งทีแบบนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็กด reset ด้านล่างปุ๊บแบบนี้ แล้วก็กดขวาบนอีกทีนึงเพื่อเริ่มจับเวลาใหม่ ซึ่งแบบมันกินเวลามากๆเลยนะ มันต้องกดหลายทีมากเลยอะซึ่งนาฬิกาสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้แบบมีฟังก์ชันแบบนี้กันเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งที่ได้ใช้ประโยชน์ในบางสถานการณ์นะ สถานการณ์ที่แบบต้องการความว่องไวการจับเวลาต่อเนื่อง ลองนึกภาพแบบพวกนักบินนะครับ หรือว่าคนขับรถเร็วๆที่ต้องแบบทำ lap timing เพื่อดูว่า lap นี้ใช้เวลากี่วิอย่างเงี้ยเขาก็กดแค่ปุ่มเดียวอ่ะก็กระโดดกลับไปได้เลยแบบนี้นะครับ อันนี้ดีมากๆนะ คืออันนี้ขนาด case size จริงๆ ไม่ได้เล็กมากนะ แต่พอมันเป็น all black อะอย่างที่บอกไปนะครับ คือนาฬิกา all black มันจะดูเนียน มันจะดูแบบ stealth อะนะครับ มันดูแบบตัวสายกับตัวขาลากมันแบบกลืนไปด้วยกันอะดังนั้นเราจะไม่รู้สึกว่ามันกลางมากนะครับ คือถ้าเกิดเป็นนาฬิกาสีเงินอะแน่นอนมันจะเห็นตัวขาแหลมๆมันแทงออกมาใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมันแบบเนียนไปเลยนะครับ เหมือนตัวสายตัวขามันกลืนไปเลย แล้วก็ตัวเนี้ยคือเวลาเราหมุนขึ้นหมุนลงอะเราจะเห็นการเล่นประกายแสงของตัวคาร์บอนด้วยนะ ซึ่งปกติแล้วคาร์บอนไม่ได้เงาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นคาร์บอนที่แบบผมว่าลุ้งมันลายสวยมากเลยอะลายมันแบบ random pattern มากๆนะครับ แล้วก็เวลาอยู่บนข้อมันดูแบบโห Sport ดุดันจัดๆเลยนะครับ ก็เป็นเรือนหนึ่งที่ก็เท่มากนะครับ เท่กว่าที่คิดเยอะเลย แล้วก็หน้าตาข้างในดูล้ำสมัยดูอวกาศมากๆนะครับ สมคอนเซปต์ของ TAG Heuer มากๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นมอนซ่าที่แบบรู้สึกว่ามันล้ำสมัยกว่ามอนซ่าที่ผมเคยเห็นเยอะมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ โดยที่เรือนนี้เนี่ยก็เป็น Special Edition นะครับ ก็สามารถมาสั่งซื้อได้ที่บูติกของ TAG Heuer นะครับที่ Siam Paragon นะครับ ก็เรียกว่าเป็น 2 เรือนที่เอามาให้ดูในวันนี้นะที่แบบพิเศษมากๆเลยนะครับ ปกติไม่ได้หาดูกันได้ง่ายๆเลยนะ อันนี้ก็เอามาให้ดูกันทั้งคู่เลย แล้วก็ได้ลองสัมผัสได้ลองจับตัวจริงได้ลองขึ้นข้อกันด้วยนะครับ ก็ยังไงใครที่สนใจมาสอบถามกันได้นะครับ ที่ Siam Paragon ชั้น M นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับก็พามาดู TAG Heuer หลายเรือนเลยนะครับแล้วก็ 2 เรือนไฮไลท์นะครับตัว Night Diver นะครับแล้วก็ตัว Monza นะครับเรียกว่าหาดูได้ยากมากนะแล้วก็พอได้จับตัวจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ดีกว่าที่คิดมากๆนะครับซึ่งใครที่อยากจะมาที่บูติกแห่งนี้เนี่ยก็สามารถมาได้ที่ Siam Paragon ชั้น M นะครับมันจะเป็นโซนนาฬิกานะครับเป็นโซนใหม่เลยที่เขาแบบเพิ่งทำมานะมีแบบโหหลากหลายแบรนด์เลยนะครับ TAG Heuer ก็จะแบบอยู่แบบตั้งเด่นเป็นสง่าเรียกว่าอยู่ตรงกลางโซนประมาณนึงเลยนะครับอันนี้ผมว่ามาแล้วแบบเห็นแน่นอนเจอแน่นอนนะครับโดยที่ตัวบูติกเนี่ยก็จะเปิดตามเวลาห้างนะครับแล้วก็เวลาปิดเนี่ยจะประมาณ2ทุ่มนะอันนี้อยากให้มาเร็วนิดนึงนะครับปกติแล้วบูติกนาฬิกามันจะแบบปิดไม่ได้ดึกมากนะครับอันนี้มันจะประมาณ2ทุ่มเท่านั้นนะครับยังไงก็เชิญชวนมาดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ